อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ตลาดเทิดไทยนะครับ ตลาดเทิดไทยตาลคู่ วันนี้นะครับจะพามารู้จักธุรกิจของคนมุสลิมคนหนึ่งที่อยู่ที่ตลาดนะครับ เขาเปิดขายเนื้อนะครับ ร้านนี้นะครับเขาจะอยู่ในอาคารตลาดหมูเนื้อไก่เนี่ยครับจะอยู่โซนเดียวกันหมดเลย ก็ถ้ามีร้านเนื้อก็ร้านเนื้อร้านไก่ร้านหมูเนื้อก็อยู่โซนเดียวกันหมดเลยครับ แต่ที่ผมจะพาไปทำความรู้จักวันเนี้ยร้านเนื้อของเบยีรานะครับ เปิดในนี้นานแล้ว เดี๋ยวผมพาไปรู้จักดีกว่าว่าเขาขายกิโลเท่าไหร่ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันทุกคนไป เนี่ยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมาถึงร้านเนื้อนะครับ ร้านเนื้อวัวของเบยีรานะครับ จะอยู่ด้านโซนของอาคารที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ ดูนะครับ ร้านเขาจัดสวยมากแล้วก็เนื้อเยอะนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมไปรู้จักคนขายดีกว่านะครับ ว่าเขาขายอะไรยังไงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขายเนื้อดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
แล้วก็ปกติขายอยู่กิโลเท่าไหร่ฮะ
ขายได้ ถ้าเป็นเนื้อก้อนนุ่มเนื้อแดงโลละ200ค่ะแต่ถ้าเป็นเนื้อติดมัน240ค่ะ
โลละ 200 240ใช่ไหมครับเอาอยู่ที่ว่าเนื้อนั้นตัวนั้นจะเป็นเนื้อส่วนไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปกติส่วนไหนครับที่ขายดีที่สุด
ขายดีทุกส่วนค่ะ
ขายดีทุกส่วนเลยโอ้ทำดีแล้วทำดีแล้ว
ค่ะ
ที่ผมจะถามก็คือแบบว่าที่ว่าเขาทำสเต็กอะครับส่วนไหนที่เขาทำสเต็ก
พันยาค่ะคุณลูกค้าจะเป็นส่วนนี้ค่ะ
ประมาณขายกิโลเท่าไหร่ครับ
240เหมือนกัน
240เหมือนกัน
ค่ะ
โอ้ทำดีแล้วนะครับที่นี่นะครับมีเนื้อให้เลือกหลากหลายนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับมาสอบถามกับคนขายได้เลย ว่าเราจุดประสงค์ของเราจะเอาเนื้อส่วนนั้นไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเจ้าคนขายเขาจะแนะนำให้เองนะครับ ร้านนี้อยู่ด้านในนะครับ เดินเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรให้แล้วก็ปักหมุดให้นะครับ ใครสนใจมาติดต่อได้มีงานมีการนะครับ สำหรับร้านเนื้อนะครับ เปิดตั้งแต่เช้าประมาณ2โมงเช้าจนถึงทุ่มหนึ่งเลยนะครับ ถ้าสนใจก็เดินเข้ามาด้านในเลยนะครับ แล้วก็มาติดต่อทางร้านได้เลยเนื้อของเขาสวยมากครับทุกคน